สำหรับใครสนใจเติมเกม
FC Mobile
ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe หน่อยนะครับมาวันนี้มาแพ็คนี้เลยครับ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับวันนี้มาสาม ไอ ดี นะก็มันมาแล้วเราจะต้องแลกให้ดูว่า เก้าสิบเจ็ด เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าแต่ถ้าใครลองแลกแล้ว เก้าสิบเจ็ด ออกคอมเมนต์มาหน่อยนะครับอยากรู้ว่ามันมีจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเปิดมาหลายคลิปแล้วยังไม่ได้เลยนะสุดๆแล้วก็คือ เก้าสิบห้า นะครับก็เป็นแพ็คหรือแลกเปลี่ยนเนี่ยขายไม่ได้นะครับช่วงนี้เนี่ยมีแต่แลกเปลี่ยนแบบขายไม่ได้นะครับทุนมันก็อาจจะน้อยลงนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ทำเยอะนะฮะเพราะว่าได้มาเนี่ยนักเตะมันก็ขายไม่ได้ไงแล้วมันไม่รู้จะเอาทุนมาจากไหนนะครับแต่เอาไว้ว่าถ้ามีก็จะมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคมาลุยกันมาผมก็เตรียมมาเรียบร้อยนะสำหรับชุดนี้อ่านักเตะก็จะมีเจ็ดสิบห้า แปดสิบสาม แปดสิบเจ็ดนะครับนักเตะใช้ไม่เยอะแล้วก็เซนทูเรียนนะครับแปดสิบแปดขึ้นไปกดไปเลยครับ ประเดิมสองแสงแรกมาก่อนจังหวะนี้นักเตะคระเวอร์ชั่นขอให้เก้าสิบเจ็ดออกมาสักทีนะ สวยๆไปรอๆมา จัดไปครับจังหวะนี้ ปึ๊บ อือหือ เยอรมัน ซี ดี เอ็ม ว่ะ เฮ้ยมาดริดมาดริด เอ้ยตัวนี้โค้ดเก้าสิบนะ ก็ยังดีกว่าแปดสิบเจ็ดนี่เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดีไม่ใช่แปดสิบเจ็ด แปดสิบเก้าใช่ป่ะโอเค ลุยต่อ ลุยต่อสุดท้าย โอเคสุดท้ายของ ไอ ดี นี้แสงเดียวพอ แสงเดียวต้องพังงาดจังหวะนี้ท่านผู้ชม มาลุ้นกันไม่ต้องรอนานจัดไป ปึ๊บ ปึ๊บ ทีวายเอ้ยอย่างนั้นล่ะอังกฤษ ซี บี วะแคมเบลโอ้โหเฮ้ย จอห์นสโตนเก้าสิบเอ็ดขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปครับว่าจะขยับมากกว่านี้หรือเปล่าไปมาลุยกันต่อครับ ไอ ดี ที่สองจานมาแปดสิบเก้า เก้าสิบเจ็ดนะครับแปดสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดเนี่ยไปเปิดกันเองนะไม่เอาแล้วนะครับเอาแค่นี้พอเพราะว่ามันมีลุ้นมากที่สุดละมาครับ ชุดแรกของ ไอ ดี นี้จัดไป แสงเดียวพอนะขี้เกียจรอแล้วรอไปก็ไม่เห็นได้จะดีจะเท่าไหร่นะครับมาจังหวะนี้นะท่านผู้ชมนะปอกดไลค์กดไลค์กดไลค์กรองกรองกรองปอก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  เฮ้ย ฉากเขียวนี่ไว้ใจยากจริงเลย โอ้ยลิเวอร์พูลอ่ะเฮ้ย แม็กซ์อลิสเตอร์เก้าสิบสองนะ ถือว่าดี เอามาใช้งานได้นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นแลกเปลี่ยนที่ขายไม่ได้นะครับ อย่าดีใจว่าเฮ้ยของดีราคาดีไม่ใช่นะ ขายไม่ได้บอกเลยแลกเปลี่ยนช่วงนี้ลำบากมาก ตอนนี้รอแลกเปลี่ยนที่ขายได้อยู่นะ กลับมาเหอะนะครับ บอกได้เลยว่าจี๊ดจ๊าดแน่นอน จังหวะนี้ทีวายครับ โอ้โห มีให้ลุ้นครับ บราซิลครับ หน้าเป้าไปเลย แอล ดับเบิลยู ครับ วินิซิอุส วินิโอ้ยไอคอน ไอคอน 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 อุตส่าห์ดีใจแบบอย่างน้อยๆก็ต้องริวัลโด เก้าสิบสี่ไหมมีไหมเก้าสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไปดูไอดีสุดท้ายครับ <laughs> พอฮะท่านผู้ชม ปิดท้ายกันสวยๆ งามๆ ไปครับ แปดสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด แต่กี้มีลุ้นแล้วนะ เก้าสิบสอง ออกมาเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ มันต้องขยับขึ้นมา มาครับ จังหวะนี้แรกเลย ชุดแรกครับ โอ้ย มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย บางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> อยากลุ้นให้ได้เหมือนกัน เอาตัวมาใช้งานไปครับ เก้าสิบห้า ก็ยังดีว่ะ ท่านผู้ชม เฮ้ย ฮีโร่ ฮีโร่ เยอรมัน หน้าเป้า มอเรนเทส มอเรนเทสแน่ มอเรนเทส วอลเลอร์ว่ะ ก็พอดีนะ ก็โอเคอยู่นะ เอา เก้าสิบห้า มาหน่อยนะ เก้าสิบห้า ส่งท้ายหล่อๆ ไปครับ จังหวะนี้ท่านผู้ชม ผมว่ายังไงต้องมา เก้าสิบห้า เนี่ยนะครับ มาเข้าให้แสงเดียวรู้เรื่อง จัดมา ไวการ์ดครับ หืม จี เค วะ เฮ้ย แมนยู เฮ้ย โอ้โห ได้ตัวตำนานนะฮะ เออยังไม่เป็นอะไรนะ ก็ยังไม่เป็นตำนาน <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เหมือนเดิมฮะ ใครอยากดูคลิปแนวไหน คอมเมนต์ได้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย